ยังโอเคเลยนะครับ รถถอยหลังค่ะ รถถอยหลัง ค่อยๆขึ้นค่ะ ค่อยๆขึ้น แล้วรถสีม่วงเนี่ย <laughs> น้องไล่ตามนะครับ รถใครเร็วกันดูได้ฮะ นี่คือน้องคนนั้นก็เล่นอยู่ <laughs> อ้าวหล่นอีกแล้ว <laughs> อันนี้รอบละ 30 บาทนะคะ เครื่องเล่นก็มีเท่านี้ คือให้บังคับเล่น แล้วแต่ดวงว่าเราจะเลือกคันไหนเร็ว ของเราคันสีม่วงนะคะ แข่งกับน้องคนนั้นอยู่ นี่ ฉันรู้สึกว่าฉันวิ่งเร็วมาก <laughs> หล่นแล้ว หอยหลอด หอยจ้อ มาแล้วน้องมาแล้ว <laughs> คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะ กดไปแค่ไปข้างหน้านะคะ <laughs> มันติดอะ มันติดอะไรไม่รู้นะตรงนั้นนะ เอาจนถ่านหมดเลยฮะ 30 บาท นี้รอบนี้มันต้องค่อยๆขึ้น อ๋อ ไม่บังคับอะไรเลยครับ ไม่รู้กี่รอบแล้ว กดอย่างเดียว แบตน่าจะหมดแล้ว <laughs> ประมาณนี้เนาะ มีห้าลู่วิ่งนะฮะ พรม แล้วก็ต้องมีคนนั้นก็จะทำให้แบบว่าบัตรกีได้นะ รถตกแล้ว <laughs>